คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เอาแล้วผู้ชมครับในคลิปนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Lucky neko เจ้าเก่าจากค่าย PG นั่นเองวันนี้พี่เหมียวเอางบมาที่ 2,700 บาทนั่นเองอะ มาเล่นสไตล์เดิมเลยแล้วกันคุณผู้ชม เปิดด้วยการซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมแบบยับๆถ้าแตกได้ไปต่อถ้าแหกพอแค่นี้แล้วกัน มาเปิดไปแบบเบาๆก่อนเบ็ด20 บาทกับฟีเจอร์ราคา 1,500 อะ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เรายังมีโอกาสได้แก้ตัวแหละ ถ้าไม้นี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ก็อาจจะซื้อได้ อีกไม้หนึ่งนะ อุ้ยเจคูณ10 120ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่อุ้ยเอสวยนะ600แล้วคูณไป10แล้วไง โอ้แต่ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ไม่เป็นไรอะไม้แรก ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยเนาะวันนี้อยู่กับพี่เหมียวคนดีคนเดิมนะจ๊ะใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจากกราบขอบพระคุณมากเลยฮะ โอ้แล้วคูณ14ไม่ปิดท้ายเลยอะ รางวัลรวมอยู่ที่ 1,056 ซื้อไป 1,500 ถือว่าขาดทุน ไม่เป็นไร ไม้แรกไม่ว่ากัน ไม้2ขอขึ้นมาอีกสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่าไม้แรกไม่ปังไม้2ต้องมาแล้วอะ กับฟีเจอร์ราคา 2,200 คุณผู้ชม ไป วัดกันไป พักหลังๆมาเล่นแบบนี้บ่อยซะด้วยคุณผู้ชม คือปั้นเองมันไม่ค่อย จะบอกว่ายังไงดีอะ มันไม่ค่อยได้ลุ้นเลยอะปั้นเองนะ แล้วตอนที่หมุนสดเนี่ยพี่เหมียวเล่นเบ็ดสูงด้วยไง มันไม่รอดทุกทีอ่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อเอาดีกว่า มันโอเคสุดแล้วนะ รู้สึกว่าเป็นสไตล์การเล่นที่แบบ safe สุดสำหรับพี่เหมียวแล้วนะ PG ขอหน่อยนี่ไงใบพัด สวยเลย คูณ14 1,680 ไป คูณ16ว่ะ กับ2บนสุดท้ายแล้วคูณไหลจัดนะ22แล้วจะปิดฉากสวยๆหรือเปล่าเป็นข้าวปั้นมาคูณ26แต่มัน4ตัวเองอะ โอ้โห ข้าวปั้น4ตัว คูณนี่ล่อไปเยอะมากคุณผู้ชม แต่รางวัลรวมอยู่ที่ 2,700 ก็ยังไม่ได้ คุ้มมากอะไรนะ ไปกันต่อ โอ้โหได้4ตัวเองเหรอวะ ซื้อยับอ่ะ แต่เท่าที่สังเกตดูก็คือ ถ้าซื้อฟีเจอร์เนี่ยมันโอเคกว่าจริงๆคุณผู้ชมสำหรับพี่เหมียวนะ มันยังได้ลุ้นแตกไง ปั้นเองนี่กูแบบไม่มีดวงจริง เฮ้ย โอ้โหแมว4ตัวอย่างสวย ไม่ค่อยได้เจอนะแมวแบบเรียงๆแบบนี้คุณผู้ชม นานๆทีจริงๆ คูณ22หมุนสุดท้ายขอหน่อย สวยงาม มีแต่ข้าวปั้นว่ะแต่ว่าปลาดิบยังไม่เจอนะ อยากได้ปลาดิบว่ะ รางวัลรวม 3,168 ไอ้โคมไฟนี้ก็ไม่ค่อยเจอพักหลังๆนี้ อยากเจอแบบคอมโบปลาดิบซูชิอ่ะ ขอให้เป็นไม้ท้ายว่ะคุณผู้ชม เราล่อไปกี่ไม้แล้ววะ 1 2 3อันนี้น่าจะเป็นไม้ที่4ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ลืมนับด้วย เป็น K มาคูณ4 192ไป ไหล J มาตรงนี้แล้วว่าไง เป็น A ปลาดิบช่องแรก สวยงาม360แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมันน้อยเหลือเกิน7หมุนกับคูณ8ตรงนี้คุณผู้ชมคอมโบนี้ทำไปที่900มา 1,700 ใช่ไหม ได้มากกว่า 1,700 ก็ถือว่ากำไร ในกระเป๋า 2,600 แล้วฮะ 2,700 ละเท่าทุนที่เหลือคือกำไรแล้วอ่ะขอไม้สุดท้ายจริงๆไม้นี้ ปิดฉากให้หน่อยเพื่อน มา เล็กน้อยก็อุ้ยช่องสอง เข้าปั้น ปลาดิบก็ไม่ได้ อยากได้ปลาดิบอ่ะ ขอหน่อยปิดโอ้ไม่ปิดเลยอ่ะ เอาเท่านี้ก็ได้วะพอได้เสียว ซื้อแบบรัวๆ ขึ้นมา 3,500 จาก 2,700 กำไรแม่ง กระปิดกระปอยมากเลยว่ะช่วงนี้ จริงนะ เล่นแตกโหดๆนี่ไม่ค่อย แล้วว่ะดวงไม่ค่อยมาเอาแบบเก็บเล็กผสมน้อยไปแล้วกัน แล้วค่อยไปลงพวกไวกิ้งหรือว่าสวีททีเดียวเลย ค่อยๆไต่เต้าไปก่อนคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้วเจอกันฮะ